Edit เหมยช็อปร้านบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star และยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกด้วย ยังไม่หมดเท่านี้ Edit เหมยช็อปยังมีบริการขาย ID map ต่างๆ ที่ราคาโคตรถูก ใครที่สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม
เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Anime Adventure กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะมาจัดอันดับ 4 ตัวละครใน patch 7.6 นะครับ ก็เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใน patch 7.6 เลยนะก็จะเป็นตัวจากเรื่อง Bleach นะครับเทพมรณะเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับกันนะครับผมสำหรับ 4 ตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไม่รวม Legendary นะ Legendary ไม่นับนะครับ นับแค่ตัวใหม่เนาะ นะครับผม4ตัว จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มา <laughs> นะก็คือตัวของไอเซนนั่นเองเนี่ยตัวของไอเซนนะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวของไอเซนที่มันยังไม่มาผมขอไม่นับนะ ขอไม่นับนะครับตัวของไอเซนเนาะขอไม่นับนะครับแต่ผมคิดว่า ถ้ามันมาแล้วเนี่ย มันน่าจะอยู่ในอันดับ1ไม่ก็อันดับ2ที่ผมจัดนี้นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาจัดอันดับตัวใหม่กันเลยดีกว่านะไปดูกันเลย let's go
อ่ะเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ผมเปิดร้านรับฟาร์ม map Anime Adventure แล้วนะครับผม ซึ่งก็มีบริการฟาร์มเพชร บริการหาของ EVO และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจสามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
โอเคครับเรามาอยู่ในอันดับที่4นะครับอันดับที่4นะผมก็จะให้เป็นตัวของงินนะครับผมซึ่งตัวของงินนี้ทำไมผมจัดอันดับสุดท้ายเลยล่ะพี่ นะก็เพราะว่าจริงๆตัวมันเนี่ยผมว่า damage มันไม่ได้จัดจ้านมากนะครับถึงแม้ว่า มันจะมี passive นะครับติด cri 50% ก็ตามนะครับแต่ผมว่า damage มันไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้น นะสำหรับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับก็ผมเลยให้ตัวของงินเนี่ยมันอยู่อันดับที่4เนาะแต่จริงๆตัวมันก็เก่งนะตัวมันก็เก่งนะครับก็คือทุกคน สามารถเอามาเล่นได้นะครับสามารถเอามาเล่นได้นะครับตัวของ งินเนาะ ทุกคนสามารถเอามาเล่นได้เลยนะอันเนี้ยผมให้ดูอันนี้คือ damage เวล100นะครับ 28,000 28,000 ระยะ45ตี 5.5 วิ นะอันนี้น่าจะยังไม่รวม cri มั้ง นะครับถ้ารวม cri ก็ประมาณเท่าไหร่วะ 40,000 ถึงไหมอันนี้ไม่มั่นใจหรืออาจจะเลย นะครับอันนี้ไม่มั่นใจ นะครับแต่ก็มันผมว่า damage มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะผมเลยให้อันดับที่4เนาะแต่ว่าตัวมัน limited นะครับก็ควรสุ่มอะ <laughs> ควรสุ่มเก็บไว้นะเพราะว่าตัวมัน limited เนาะก็ควรสุ่มเก็บไว้เนาะสำหรับตัวงินนะครับ เอาละครับ แล้วก็มาอยู่ในอันดับที่3นะครับผม อันดับที่3นะผมจะให้เป็นตัวของเคมปาจินะครับผม ซึ่งตัวเคมปาจิเนี่ยคือสำหรับผมผมว่า damage มันค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ มันอาจจะตีช้าก็จริงแหละนะครับ แต่มันตี full AOE แล้วก็ stun ด้วย อันนี้คือปลาเค็มนะครับ แต่อันนี้คือประเด็นคือเนี่ยทุกคนดูอัพ อันนี้คือเวล100นะครับ ตี 77,000นะครับ ระยะ 25 ตี 11 วินะครับ DPS นี่โอ้โห 7,000 เลยนะ ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับตัวเคมปาจิเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าใครได้แบบ buff เขาเรียกไงนิสัยนิสัย sniper หรือแบบ God Speed นี่จะดีมาก ผมบอกเลยว่าจะดีมาก แต่ผมว่า sniper น่าจะดีกว่าหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่มั่นใจ แต่ผมว่าตัวมันค่อนข้างดีแต่เรื่องระยะมันโง่ไปหน่อย เดี๋ยวติดเรื่องระยะเนี่ยแหละเสียดายเรื่องระยะนะครับ ถ้าใครได้ดีวายมานี่ผมว่าน่าจะโหดพอสมควรนะ น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโกงเลยแหละ ค่อนข้างโหดนะครับ ก็เปรียบเหมือนกรนะครับเวอร์ชั่นที่ ระยะสั้นกว่าตีเร็วกว่าประมาณนั้นข้อเสียต่างกันนะครับ แต่ว่า ข้อดีคือมันเพิ่ม stun มานะครับ แล้วก็ตีไวกว่ากรนะครับ เอาเลยครับผมก็มาอยู่ในอันดับที่2นะครับ อันดับที่2นะผมจะให้ตัวของซุยฟงนะครับ ก็ตัวของซุยฟงเนี่ย คือ ง่ายๆเลย ถ้ามันตีแอร์ผมก็ให้ตัวมันแบบ คือมันภาษีมันดีแล้วอะถ้ามันตีแอร์นะครับก็ตัวซุยฟงคือมันเป็นตัวที่ตีแอร์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็คล้ายๆยูโนะนะครับ แต่ว่าเป็นยูโนะที่ ตีเบากว่านะครับประมาณนั้นคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เรื่องท่าเนี่ยมันก็แค่เป็น physical นะครับ เป็นกายภาพเท่านั้นเอง นะครับ ขนาดธาตุยังเหมือนกันเลยธาตุลมเหมือนกัน <laughs> นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ damage เวล100นะ คือมันตีแค่ 35,000ตีเบามาก ก็ไม่เชิงเบาขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นอะ get ไหมคือถ้าตีสักประมาณเท่าไหร่เดียวประมาณสัก50,000นิด โอ้โหโคตรโหดนะครับ50,000 45,000อะไรอย่างงี้ มันน่าจะโกงกว่านี้นะครับผมคิดว่าอย่างนั้น นะ แต่เรื่องระยะเนี่ยรู้สึกจะทดแทนกันมานะคือของ ยูโนะใช่ไหมยูโนะรู้สึกจะระยะประมาณ ไม่ถึง40ป่ะ หรือผมจำผิด อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันอาจจะจำผิดก็ได้นะ แต่ว่าตี6วิเนาะตีเร็วกว่ายูโนะเนาะ นะครับก็ สำหรับตัวนี้ก็คือสุ่มมาเล่นได้เลยอ่ะเหมือนยูโนะแหละ ถ้าให้เทียบกันก็เหมือนยูโนะนะครับ คือแนะนำว่าควรมี2ตัวละครเนี่ยยูโนะกับตัว ซุยฟงนะครับ <laughs> ควรมี2ตัวละครนี้นะครับ นะ ก็ถ้าวัดความโหดก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ดีนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ดี ต้องพูดอย่างนี้เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับ เอาเลยครับผมเรามาอยู่ในอันดับที่1นะครับผม อันดับที่1นะครับก็คงจะหนีไปไม่พ้นจากอิจิโกะนะครับตัวประกอบของเรา <laughs> ตัวประกอบ แต่ร่างนี้เขาก็โหดอยู่นะ ก็สำหรับตัวอิจิโกะนะครับคือ damage ค่อนข้างจัดจ้านในย่านนี้นะครับผมนะ ค่อนข้างจัดจ้านอ่ะเรามาดูเวล100นะครับ damage 45,000นะครับตี 6.5 วินะครับก็อย่างที่ผมบอกถ้าตัว ซุยฟงตีประมาณ 45,000 น่าจะโหดกว่านี้แต่ก็ไม่เป็นไร นะก็นี่นะครับอิจิโกะตี 45,000นะครับระยะ45นะครับตี 6.5 วินะครับผมนะ DPS นี่เกือบ 7,000 นะก็เกือบเท่าเคมบาจินะครับ แล้วก็ตัวของอิจิโกะเนี่ยจะมี skill พิเศษนะครับคือ skill เทนชุกะเทนโชใช่ไหมใช่ป่าว เดี๋ยว เกสุกะเทนโชเหรออันนี้ผมไม่มั่นใจว่าออกเสียงยังไงนะครับ นะก็คือเป็นท่าที่อิจิโกะนะครับกด ulti นะครับแล้วก็ ulti หายไปตลอดกาลประมาณนั้น <laughs> นะก็คือตัวเนี้ย มันจะ buff damage ให้ประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์วะ 900% หรออันนี้ไม่มั่นใจนะก็คือ จาก damage 45,000 เนี่ยมันก็จะเป็น 450,000 นะครับแต่ว่ามันตีแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วเราก็ต้องวางใหม่ เพราะว่าตัวที่เรากด skill ไปเนี่ย มันจะหายไปนะครับ นะถ้าใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมขึ้นของฝรั่งให้แล้วกันปุ๊บ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ แย่นะ <laughs> แย่นะเอาจริงๆแย่นะผมบอกเลยว่าแย่นะ เอาจริงๆผมก็เข้าใจแหละว่าในเนื้อเรื่องคือมันใช้ท่านี้แล้วคือมันก็เขาเรียกไงอ่ะ คือตัวมันก็หมดพลังใช่ปะล่ะไม่มีพลังเนาะ ประมาณนั้น นะซึ่งก็เข้าใจได้นะครับเข้าใจได้ นะ คือตัวมันอ่ะผมว่าตัวอิจิโกะเนี่ยถ้าเอาไปเล่นจริงๆมันเหมาะกับในอินมากกว่านะเล่นในอินอะไรเงี้ยเล่นในอินแบบ เล่นไปหลายๆ wave แล้วแล้วแบบเงินเหลือเยอะ เหลือเยอะแล้วก็กด skill ของอิจิโกะเนี่ยสแปมเอาสแปมเอาอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าสแปมได้ไหมนะแต่ว่าถ้าได้ก็โหดแหละแต่มันก็ ผมว่ามัน เปลืองตังค์อ่ะ <laughs> นะแต่ถ้าเราเล่นไปนานๆแล้วเงินมันไม่ได้ใช้มันก็ได้เลยเนาะนะครับแต่มันตีแค่ฮิตเดียวไม่ใช่ตีแค่ฮิตเดียวเด็มันตีแค่ครั้งเดียวแล้วมันก็หายไป แต่อันนี้คือข้อเสียแต่ว่าผมว่ามันก็โหด ก็เดี๋ยวรอดู patch หน้านะครับ patch หน้า patch ตัวของอะไรนะไอเซนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะอัพแค่ไอเซนมาหรือเปล่า หรือว่าจะเอาตัวอื่นมาด้วยนะครับอาจจะอัพแค่ไอเซนมาอย่างเดียวนะครับ ก็เราดูไอเซนนะครับผมคิดว่าไอเซนน่าจะโหดกว่าอิจิโกะไม่ก็อาจจะ อันดับ2แล้วกันในที่ผมจัดอันดับ น่าจะอยู่ในอันดับ2นะครับถ้าไม่โหดกว่าอีจิโกะเนาะก็น่าจะประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวไอเซนเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็ไปละเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายผมพูดอะไรผิดตรงไหนให้ข้อมูลอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่า บางทีผมก็ไม่ได้ข้อมูลแน่นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวใน ID ผมก็ไม่ค่อยได้มีผมดูตามรีวิวฝรั่งเอานะครับแล้วก็เอามาประกอบความคิดเห็นให้ทุกคนไปสุ่มไปเล่นกันนะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ไปละเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย